วาจาใด ไม่จริงไม่แท้ไม่มีประโยชน์แต่เป็นที่รักที่พอใจของคนอื่นพระตถาคตเจ้าก็ไม่พูดวาจานั้นวาจาใดเป็นของจริง ของแท้แต่ไม่มีประโยชน์ถึงวาจานั้นจะเป็นที่รักที่พอใจของผู้อื่น ตถาคตเจ้าก็ไม่พูดวาจานั้นวาจาใดเป็นของจริงของแท้เป็นของมีประโยชน์ทั้งเป็นที่รักเป็นที่พอใจ ของผู้อื่นตถาคตเจ้าต้องรู้จักเวลาที่จะพูดวาจานั้น ข้อนี้เพราะเหตุไร สวัสดีครับทุกท่านครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังกันเป็นประจำนะครับเรื่องเล่าจากพระไตรปิฎกวันนี้เป็นเรื่องการพบปะแล้วก็พูดคุยในลักษณะเชิงโต้เรื่องที่พระพุทธเจ้าเพิ่งติเตียนพระเทวทัตไปเพราะว่าพระเทวทัตเนี่ยเพิ่ง ที่จะแสดงความมักใหญ่ไฟสูงเป็นทาสแห่งกิเลสด้วยการต้องการที่จะเป็นผู้ปกครองเรียกว่าดูแลสงฆ์คณะสงฆ์เองทั้งหมดแต่พระพุทธเจ้าก็ทรงไม่อนุญาตดังนั้นก็จึงให้ประกาศทั่วกรุงราชคฤห์ว่าพระเทวทัตเนี่ยตกเป็นทาสของลาภสักการะ แล้วก็เป็นผู้ที่เปลี่ยนไปแล้วนะครับ เรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องของพระเทวทัตโดยตรงนะครับ แต่เป็นเรื่องของอภัยราชกุมารที่มากล่าวกับพระพุทธเจ้า มาโต้กับพระพุทธเจ้า เรื่อง เอ่อเล่าอยู่ในอภัยราชกุมารสูตร คัมภีร์มัชฌิมนิกาย มัชฌิมปัณณาสโดยเล่าว่าครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระเวฬุวันวิหาร ที่กรุงราชคฤห์ ครั้งนั้นเนี่ยอภัยราชกุมารก็ได้ไปหานิคนนาฏบุตรผู้เป็นนักบวชนอกพระพุทธศาสนา ซึ่งคนทั้งหลายถือว่าเป็นคณาจารย์ใหญ่อีกคนหนึ่งในกรุงราชคฤห์ นิโครนนาฏบุตรก็บอกว่า
นี่แน่ราชกุมาร เธอจงไปพูด แล้วก็จับผิดพระสมณโคดมให้ได้ เธอก็จะได้ชื่อเสียงดีว่าชนะพระสมณโคดม ผู้มีฤทธิ์มาก ผู้มีอานุภาพมาก
อภัยราชกุมาร ซึ่งขณะนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นผู้ที่อยากมีชื่อเสียงในด้านการโต้วาทีโต้ธรรมะกับคณาจารย์ต่างๆ ก็ได้ถามว่าข้าพเจ้าจะพูดให้ชนะพระสมณโคดมผู้มีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากได้อย่างไร ทางอาจารย์ใหญ่ของ นิครนนาฏบุตรก็บอกว่า
เธอจงไปถามพระสมณโคดมว่าพระตถาคตเจ้าพูดคำไม่เป็นที่รักที่พอใจของผู้อื่นหรือไม่ ถ้าพระสมณโคดมตอบว่าพูดก็ให้เธอว่าถ้าอย่างนั้นก็ไม่แปลกอะไรกับการเป็นปุถุชน เพราะปุถุชนย่อมพูดคำ ที่ไม่เป็นที่รักที่พอใจของผู้อื่น แต่ถ้าพระสมณโคดมตอบว่าไม่พูดก็ให้เธอว่าถ้าอย่างนั้นเหตุไรพระองค์จึงตรัสว่าพระเทวทัตเป็นคนอบาย เป็นคนที่ต้องตกนรก เป็นผู้จะตกอยู่ในนรกตลอดกาลตลอดกาล เป็นผู้ที่แก้ไขไม่ได้ คำนี้ทำให้พระเทวทัตโกรธและน้อยใจ นี่แน่ราชกุมาร เมื่อพระสมณโคดมถูกถามปัญหาสองข้อสองเงื่อนสองแง่อย่างนี้ ก็จะไม่อาจกลืนเข้า ไม่อาจจะคายออกได้ จะเหมือนกับบุรุษที่มีการจับเหล็กลงไปขวางติดอยู่ในคอ ฉะนั้น
อภัยราชกุมารก็รับคำนิครนนาฏบุตรแล้วก็ลากลับไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแต่คิดขึ้นว่าเวลานี้เนี่ยมันค่ำแล้วพรุ่งนี้จะน่าจะดีกว่าจึงค่อยไปจับผิดในคำพูดของพระสมณโคดมที่บ้านของเราคิดแล้วก็จึงทูลนิมนต์พระพุทธเจ้าว่าพรุ่งนี้เช้าขอพระผู้มีพระภาคเจ้ากับพระภิกษุสามองค์จงไปเสวยที่บ้านของข้าพเจ้าแล้วก็ทูลลากลับไปพอรุ่งเช้าเวลาพระพุทธเจ้าเสด็จไปเสวยเสร็จแล้วอภัยราชกุมารจึงเข้าไปนั่งใกล้ที่อาสนะที่ต่ำกว่าเพื่อจะทูลถามคำถามที่ถูกนิครนนาฏบุตรเสี่ยมสอนมาเมื่ออภัยราชกุมารนั่งลงเรียบร้อยแล้วก็จึงทูลถามขึ้นว่าพระตถาคตเจ้าพูดคำอันไม่เป็นที่รักที่พอใจของผู้อื่นบ้างหรือไม่ตอนนี้อภัยราชกุมารนะครับก็ เริ่มโดยคำถามที่นิครนนาฏบุตรเนี่ยฝากมาเป็นคำถามแรกซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าหากว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยตอบคำถามว่าเคยพูดหรือไม่เคยพูดก็ถือว่าจะเข้าล็อกที่ทางนิครนนาฏบุตรและก็อภัยราชกุมารเนี่ยวางไว้นะครับซึ่งโดยทั่วไปแล้วบุคคลธรรมดาก็จะพูดเข้าไปในล็อกนั้นจนได้เข้าไปในช่องทางนั้นจนได้นะครับเมื่อถ้าหากว่าพระพุทธเจ้าตอบพูดหรือไม่พูดเนี่ยนะครับพระองค์ก็จะได้เข้าล็อกที่ว่ามันก็ไม่แปลกคนทั่วไปก็มักจะเป็นแบบนี้ก็จะพูดแต่สิ่งที่ไม่พอใจหรือว่าพูดไปแล้วคนอื่นก็ไม่พอใจบ้างอะไรทำนองนี้นะครับซึ่งก็เป็นการวางแผนกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วระหว่างอภัยราชกุมารกับนิครนนาฏบุตรซึ่งเป็นศาสดานอกพระพุทธศาสนาที่จ้องจะโจมตีที่จ้องจะจับผิดพระพุทธเจ้าเมื่อครั้งที่พระองค์ทรงประกาศพระศาสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรุงราชคฤห์ซึ่งมีคณาจารย์ทางศาสนาอื่นนี่เป็นจำนวนมากคราวนี้เราก็ลองมาดูว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย ตอบว่าอย่างไรเรื่องนี้ในพระบาลีท่านบอกเอาไว้เล่าเอาไว้ว่าพระพุทธองค์ก็ทรงตอบว่าราชกุมารข้อนี้เราไม่ตอบโดยส่วนเดียวคือคำถามเช่นนี้เราต้องแยกตอบตามเหตุการณ์นี่คือคำตอบของพระพุทธเจ้าเรียกว่าไม่ตอบ yes หรือ no ไม่ตอบว่าพูดหรือไม่พูดไม่ตอบว่าใช่หรือไม่ใช่แต่ต้องแยกตอบออกเป็นสองกระบวนถือว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่เข้าล็อกละไม่เข้าล็อกของนิโครนนาถบุตรแล้วก็ไม่เข้าล็อกของอภัยราชกุมารแล้วที่ตรัสแบบนี้ก็แสดงว่าพระพุทธองค์เนี่ยรู้แล้วนะครับหรือทรงทราบด้วย เพราะปัญญาญาณว่านี่คือการทดลอง ดังนั้นในพระบาลีก็จึงได้อธิบายเอาไว้ว่าเมื่อพระพุทธเจ้าเนี่ยตอบอย่างนั้นเนี่ยอภัยราชกุมารก็ทูลถามขึ้นว่าในเรื่องนี้นี่พวกนิครนพินาศพระเจ้าค่ะก็คืออภัยราชกุมารเนี่ยเหมือนกับเป็นสะพานที่จะมาเอาชื่อเสียงของตนเองแล้วก็เอาคำพูดของพวกนิครนมาพูดกับพระพุทธเจ้าพอพระพุทธเจ้าตอบไปไม่ตรงล็อกนะครับก็บอกว่าอ้าวตายแล้วพวกนิครนเสร็จแน่นะครับก็อุทานออกมาขึ้นมาแบบนี้นะครับพระพุทธองค์ก็จึงตรัสถามว่า
เพราะเหตุไรราชกุมารจึงว่าอย่างนี้ล่ะ
ราชกุมารก็บอกว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าข้าพระองค์ได้ไปหานิครนนาฏบุตรเขาสอนให้ข้าพระองค์มาทูลถามพระองค์อย่างนี้กราบทูลอย่างนี้แล้วก็ทูลเล่าเรื่องทั้งหมดที่นิครนบอกมาถวายอ้าวกลายเป็นว่าอภัยราชกุมารเนี่ยนะครับถือว่าเป็นผู้ที่อยากมีชื่อเสียงแต่ก็เป็นคนซื่อสัตย์อยู่ก็เลยเล่าให้พระพุทธเจ้าฟังนะครับเมื่อพระพุทธเจ้าได้ฟังแล้วก็ได้ทราบเรื่องทั้งหมดถึงความจริงพระพุทธเจ้าทราบอยู่แล้วนะครับจึงได้ตอบราชกุมารในการสนทนาประโยคแรกไปดังนั้นนะครับ เรื่องนี้พระอรรถกถาจารย์นะครับในคัมภีร์ทางพุทธศาสนาซึ่งเป็นคัมภีร์บาลีเนี่ยก็เกรงว่าเราผู้ติดตามรุ่นหลังเนี่ยอาจจะเข้าใจไม่ชัดก็เลยเล่าในพระบาลีเอาไว้ว่าในคราวนั้นเนี่ยมีทารกอ่อนคนหนึ่งก็ทารกน้อยคนหนึ่งนะครับนอนหงายอยู่ที่ตักของอภัยราชกุมารตามพระอรรถกถาจารย์ท่านก็อธิบายว่าธรรมดาบุคคลที่เป็นคนเจ้าเล่ห์ที่คอยจับผิดผู้อื่นเมื่อจะคอยจับผิดถ้อยคำของผู้อื่นย่อมจะนั่งถือสิ่งใดสิ่งหนึ่งเช่นถือผลไม้หรือถือดอกไม้หรือบางทีก็ใบไม้เพื่อความเมื่อความชนะมีแก่ตนหรือว่าเมื่อเถียงชนะแล้วเนี่ยหรือสามารถครอบงำผู้อื่นได้แล้วผู้นั้นก็จะชนะและตนเองก็จะกินผลไม้นั้นเสียหรือทำเป็นดมดอกไม้เสียหรือทำเป็นฉีกใบไม้เสียอภัยราชกุมารเมื่ออยู่ในสถานการณ์ดังนั้นก็นั่งคิดว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยเข้าสงครามมาแล้วเคยย่ำยีถ้อยคำผู้อื่นมามากแล้วถ้าเราจะชนะก็เป็นการดีแต่ถ้าเราแพ้เราก็จะหยิกเด็กนี้ให้ร้องไห้บอกคนอื่นว่าดูเถิดท่านเด็กนี้กำลังร้องไห้ท่านจงลุกไปก่อนภายหลังข้าพเจ้าจึงจะตอบเรื่องนี้อภัยราชกุมารคิดได้อย่างนี้จึงได้นั่งอุ้มทารกนอนหงายอยู่บนตักพระพุทธองค์ผู้ประเสริฐยิ่งกว่านักโต้วาทีอื่นๆตั้งพันเท่าแสนเท่าจึงได้ทรงดำริเช่นกันว่า
เราจะทำให้ทารกนี้เป็นอุปมาแล้วจะทำลายวาทะข้อนี้เสีย
เมื่อทรงดำริดังนี้แล้วก็จึงตรัสขึ้นว่า
ราชกุมารถ้ากุมารนี้ นำไม้หรือกระเบื้องมาใส่ปาก แล้วกลืนลงไปติดคอ เพราะความเผลอของเธอ หรือเพราะความเผลอของพี่เลี้ยง เธอจะทำอย่างไร
อภัยราชกุมารก็ทูลตอบว่า ถ้าข้าพระองค์ไม่อาจนำไม้หรือกระเบื้องนั้นออกได้ง่าย ด้วยการกระทำในครั้งแรกเพียงครั้งเดียว ข้าพระองค์ก็จะต้องจับศีรษะของกุมารนี้ไว้ด้วยมือข้างซ้าย ล้วงนิ้วมือข้างขวา เข้าไปทำนิ้วมืองอแล้วดึงไม้หรือกระเบื้องนั้นออกมาทั้งโลหิตที่ทำอย่างนี้เพราะข้าพระองค์เมตตาเด็กนี้พระเจ้าข้าจึงตรัสถามต่อไปว่า
ข้อนี้ก็ฉันนั้น คือตถาคตเจ้ารู้ว่าวาจาใดเป็นของไม่จริง ไม่แท้ ไม่มีประโยชน์ ไม่เป็นที่รักพอใจของคนอื่น ก็ไม่พูดวาจานั้น วาจาใดเป็นของจริงของแท้ แต่ไม่มีประโยชน์ ทั้งไม่เป็นที่รักที่พอใจของผู้อื่น ก็ไม่พูดวาจานั้น วาจาใดเป็นของจริงของแท้ เป็นของมีประโยชน์ แต่ไม่เป็นที่รักที่พอใจของผู้อื่น ตถาคตเจ้าต้องรู้จักเวลาช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะพูดวาจานั้น ถ้าเห็นสมควรพูดก็พูด ไม่เห็นสมควรที่จะพูดก็ไม่พูด วาจาใดไม่จริง ไม่เป็นของแท้ ไม่มีประโยชน์ แต่เป็นที่รักที่พอใจของผู้อื่น พระตถาคตเจ้าก็ไม่พูดวาจานั้น วาจาใดเป็นของจริงของแท้แต่ไม่มีประโยชน์ ถึงวาจานั้นจะเป็นที่รักที่พอใจของผู้อื่น พระตถาคตเจ้าก็ไม่พูดวาจานั้น วาจาใดเป็นของจริงของแท้เป็นของที่มีประโยชน์ทั้งที่เป็นที่รักใคร่ที่พอใจของผู้อื่น ตถาคตเจ้าก็ต้องรู้จักเวลาที่จะพูดวาจานั้น ข้อนี้เพราะเหตุไร เพราะเหตุว่าตถาคตเจ้ามีเมตตากรุณาแก่บุคคลทั้งปวงนั่นเอง
อภัยราชกุมารพอได้ฟังพระดำรัสของพระพุทธเจ้าซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นการแทงใจดำแล้วก็จี้เอาจุดสำคัญของตนเองที่เตรียมเอาไว้ในใจเนี่ยขึ้นมาพูดมาถามแล้วก็มาบอกตั้งแต่ ยกแรกของการสนทนาเลย ก็เลยกราบทูลพระพุทธเจ้าว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า กษัตริย์ พราหมณ์ แพทย์ หรือว่าคหบดี สมณะที่เป็นบัณฑิตเหล่าใด เมื่อมีการตั้งคำถามไปทูลถามพระตถาคตแล้วเนี่ยก็จะถามว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยได้ทรงคิดไว้ก่อน หรือว่าพวกใดจะถามปัญหาเราอย่างนี้ เราจะแก้อย่างไร หรือว่าคำถามคำแก้ที่ปรากฏแก่พระตถาคตเจ้า มันปรากฏขึ้นมาทันทีหลังจากที่ ได้ฟังคำถามแล้วล่ะพระพุทธเจ้าข้าก็ถามแบบนี้ด้วยความสงสัยว่าตนเองเตรียมมาอย่างไร และพระพุทธเจ้ารู้ได้อย่างไร จึงได้ตอบมาอย่างนี้เสียก่อนที่ยังไม่ได้ถามนะครับ เมื่ออภัยราชกุมารถามดังนี้เนี่ยพระพุทธเจ้าก็ตอบว่า
เราขอถามเธอว่าพวกใดมาถามเธอว่านี่เป็นเครื่องอะไรแห่งรถเธอคิดไว้ก่อน หรือว่าเมื่อมีผู้มาถามเราอย่างนี้ เราจะแก้อย่างนี้ หรือว่าคิดไว้คิดได้ทันที
คิดได้ทันทีพระเจ้าข้าเพราะข้าพระองค์เป็นผู้ฉลาดในเครื่องรถดีอยู่แล้ว
ข้อนี้ก็ฉันนั้นแหละราชกุมาร การแก้นั้นก็ปรากฏแก่เราทันที เพราะเหตุว่าเรารู้แจ้งแทงตลอดในธรรมธาตุแล้ว คือรู้แจ้งแทงตลอดในสภาพธรรมทั้งหมดแล้ว
เมื่อตรัสอย่างนี้แล้วเนี่ยอภัยราชกุมารก็ทูลสรรเสริญการทรงโต้ตอบ การที่พระองค์ได้ทรงโต้ตอบนี้ ดียิ่งนักอภัยราชกุมารพอได้ฟังดังนี้ก็สรรเสริญพระพุทธเจ้าเลย บอกว่าการที่พระองค์เนี่ยทรงโต้ตอบนี้เนี่ยถือว่าดียิ่งนักทำให้เข้าใจได้แจ่มแจ้งดี เหมือนคนหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิด บอกทางให้แก่คนหลงทาง ส่องไฟในที่มืดฉันนั้นก็เปรียบเทียบเลย เมื่อเปรียบเทียบเสร็จแล้วเนี่ยก็กล่าวคำสุดท้ายว่าข้าพระองค์ขอนับถือพระองค์กลับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ตั้งแต่วันนี้ไปจนตลอดชีวิตของข้าพเจ้า เรื่องอภัยราชกุมารนะครับ โดยการตั้งท่ามาแบบนี้ก็ถือว่าจบลงด้วยความดีด้วยเมตตากรุณาของพระพุทธเจ้าที่ไม่หักด้ามพระด้วยเข่านะครับ ในที่สุดอภัยราชกุมารก็ถึงพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ เรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าคำพูดหรือสัจธรรมนะครับ แม้จะเป็นของดี ถ้าพูดไม่ถูกเวลาก็อาจจะเกิดโทษได้ ดังนั้นจึงควรพิจารณาเมื่อจะเปล่งวาจาออกไป ก็ขอจบเรื่องเล่าเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ